ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉัน
ปกติทำอะไรขายบ้างครับ
แซนด์วิชบราวนี่เค้กกล้วยหอมคุกกี้ทาร์ตสับปะรดจะหมุนเวียนกันเนี้ยค่ะ
ออกมาขายตั้งแต่กี่โมงครับ
ตั้งร้านเสร็จต้อง 6:30ค่ะ
พี่กิ๊กเตรียมของกี่โมงอะครับ
ทำขนมก็จะทำไว้ตั้งแต่ตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะเตรียมไส้เตรียมอะไรก็ทำตอนเย็นแล้วเราก็แซนด์วิชเราต้องทำตอนเช้า
ครับ แซนด์วิชคือตื่นมาทำสดๆตอนเช้าเลยทุกวันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตี 4กว่าจะเตรียมของใช่ค่ะ
ตี 4 ขายถึงกี่โมงครับ
มีเวลาอยู่ได้แค่ 8:30ค่ะเพราะว่าคุณเขานะต้องเข้าโรงเรียนต่อค่ะไปขอคิวเขาทำกายภาพทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องต้องอยู่ตรงนี้ถึงกี่โมง
ค่ะ คุณเขาก็จะเลิกประมาณบ่าย 2
พอเสร็จแล้วยังไงต่อครับ
ค่ะ เราก็ต้องไปซื้อของเตรียมทำขนม
เพราะว่าขนมพวกนี้เขาเริ่มทำตอนเย็นมีอะไรบ้างนะฮะอย่างบราวนี่
ค่ะ ใช่ ค่ะคุกกี
คุก้กี้
เค้กกล้วยหอมแล้วก็ทาร์ตสับปะรดไต้หวันเงี้ย
เค้กกล้วยหอม เสร็จประมาณกี่โมงครับ
ค่ะ ต้องเลี้ยงเขาไปด้วยมันตีเวลาก็ประมาณเที่ยงคืนได้แหละค่ะแต่ละวัน
เมื่อกี้พอนั่งไล่เรียงเวลาปุ๊บผมขนลุกเลย
<chuckles>
กว่าจะได้นอนเที่ยงคืนตี 4:30ตื่นอีกแล้ว
ค่ะใช่
ถ้าในระหว่างแม่ลูกนี่ยอมรับเลย แม่คนนี้รักลูกมาก ไม่สามารถทิ้งลูกได้อะห่างไปแค่วินาทีก็ไม่ได้
วันแรกจนถึงวันนี้หนูก็รู้สึกว่าน้องดีขึ้นมากแล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มนั่งเริ่มอะไรได้แล้วค่ะ แต่ก่อนอ่ะนั่งไม่ได้เลยค่ะ เป็นเพราะแบบคุณกิ๊กดูแลลูกอย่างดีอะค่ะ
ใช่
ก่อนหน้านี้ครับพี่กิ๊กทำอะไรครับ
ก่อนหน้านี้ก็ทำงานโรงงานค่ะกับแฟนใช่ค่ะใช่
อยู่โรงงานนี้เลยใช่ไหมครับ ทำไมถึงตัดสินใจลาออกมาทำอันนี้อย่างเดียวเลยครับ
เพราะว่าลูกเราไม่แข็งแรงอะค่ะเราไม่อยากทิ้งลูกไว้กับยายที่ต่างจังหวัดเพราะว่าเขาก็แก่แล้วแล้วก็ที่นู่นก็ห่างไกลกับโรงพยาบาลเขาก็จะขาดโอกาสที่จะได้ฝึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะกิ๊กกลัวอย่างเดียวคืออย่างน้อยถ้าไม่มีเราคุณเขาอยู่ได้คือเขาอย่างน้อยให้เขาตักข้าวกินเองได้ก็ยังดีอย่างเงี้ยค่ะ
เสร็จจากขายของก็ต้องรีบพาลูกไปโรงเรียนบางทีสงสารน้องก็เลยบอกว่าให้ลูกหยุดได้ไหมล่ะสักวันนึงเราจะได้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่ามันหยุดไม่ได้หรอกพี่ก็ต้องพาลูกเขาไปเขาอยากให้ลูกเขาไปเจอคุณครูเจอเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยสู้ชีวิตมากเอาเป็นว่าแม่บางคนทำไม่ได้เหมือนเขาก็แล้วกันถ้าเป็นพี่แหละคนนึงพี่คงทำเขาไม่ได้หรอก
แต่ว่าก็ ให้แฟนทำงานนะคะแฟนก็คือทำงานที่เดียวกันให้เขา
อ๋อแฟนอยู่ที่เดียวกันแฟนพี่อยู่ที่แล้วก็ยังไม่ได้ลาออกก็คือ
ใช่ค่ะใช่ ยังค่ะยัง
ทำอยู่ที่นี่ก็กลายเป็นเสาหลักไปเลยทั้งนั้น
ใช่ ค่ะใช่
พอตอนเช้าก็ตื่นพร้อมกันประมาณตี 4ก็มาทำช่วยกัน พอเสร็จแล้วก็จะเก็บของขึ้นรถเตรียมให้แกทุกอย่าง บางวันเนี่ยไปเข้ากะดึกอย่างเงี้ยนะนั่งแทบจะไม่ได้เลยครับ <laughs> ง่วงมากต้องกินพวกกาแฟช่วยไงครับต้องทำไงครับได้อยู่กับลูกนะครับเพราะว่าเวลาแกยิ้มอย่างเงี้ยแกยิ้มหวานมากเห็นแล้วหายเหนื่อยนะครับ
เราเอาวิชาการทำอาหารไปเรียนรู้พวกนี้มาจากไหนฮะทั้งทำขนมทำแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะก็ดูในอินเทอร์เน็ตอะค่ะในยูทูบใช่ค่ะ
ลองผิดลองถูกมาจนมาถึงวันนี้เนี่ยแหละถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะจนมีสูตรของตัวเองทุกวันนี้คือที่ทำเองนี่เป็นแบบคิดเองปรับปรุงเองอะค่ะว่าต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้พี่จุกมาแล้วพอดีเขามารับขนม
เอานี้ อันนี้ลูกค้าประจำเป็นลูกค้าประจำเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ อันนี้
โอ้เราซื้อเยอะด้วย
ค่ะ
ลูกสาว เคยกินแล้วเขาไปเรียนที่เชียงใหม่แล้วเขาก็บอกว่าอร่อยให้ส่งไปให้เนี่ย
นี่ซื้อจากตรงนี้ส่งไปเชียงใหม่เหรอครับ
ค่ะ <laughs>
โอ้โห
ค่ะพี่จุก
ชิมแล้วแซนด์วิชอร่อยจริงครับอันนี้ใครเป็นคนเตรียมพวกไส้อะครับ
<laughs> ค่ะ แฟนเป็นคนเตรียมให้ค่ะ
ช่วงนี้หน้าฝนด้วยพี่กิ๊กตรงนี้ท่วมไหม
ที่จริงก็มีที่ขายที่เดียวเลยค่ะตรงนิคมนี่คือท่วม
ถึง เขียนเรื่องราวหาเราเนี่ยไม่ได้ต้องการยอดบริจาคอะไรนะฮะแค่อยากจะให้เพิ่มช่องทางคนรู้จักเพิ่มขึ้นแล้วก็มาอุดหนุนมาเลี้ยงดูคุณน้องที่น่ารักโอ้ยนิ่งเลย
ใช่อยากเป็นกำลังใจให้คนที่มีลูกไม่แข็งแรงเหมือนกิ๊กด้วยค่ะ
ครับ
ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็นสามารถรับชมรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ได้พร้อมกันทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งทาง Nation TV ช่อง 22